สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะค่ะวันนี้เนาะจะมาสอนนะคะ การทำโจทย์โดยใช้สูตรในเรื่องของ รูทซ้อนรูทนะคะ ลักษณะโจทย์ก็จะเป็นแบบนี้เนาะก็คือมันจะมีรูทเข้ามาอีกตัวหนึ่งนะคะ ซึ่งซ่อนเข้าไปอ่ะซ้อนเข้าไปในรูทของอีกตัวหนึ่งแบบนี้นะคะ มันจะซ้อนเข้าไปด้านในเนาะค่ะ คราวนี้นะคะมันจะมีสูตรอยู่นะคะอ่ะสูตรก็คือจะเป็น a บวกสองนะคะ รูทด้วย b เนาะจะเท่ากับ m บวกด้วยอ่า root m บวกด้วย root n นะคะ คราวนี้นะคะตัว a เนี่ยมันก็คือจะต้องหาเลขนะคะที่เป็น m กับ n เนี่ยมาบวกกันจะได้ a นะคะ ส่วนตัว b เนี่ยก็คือจะต้องเป็นเลขหรือว่าเป็นตัวที่ m กับ n เนี่ยมาคูณกันแล้วก็จะได้ b เนาะะฟังแบบนี้นะคะบางคนอาจจะยังงงๆนะ เรามาดูตัวอย่างโจทย์กันดีกว่านะคะ อย่างข้อหนึ่งเห็นไหมลักษณะหน้าตานะคะสี่เนี่ยเราจะให้เป็น a เนาะตรงนี้ก็เป็นสองส่วนสามเนี่ยเราจะให้เป็น b นะคะอ่ะเราก็มาเข้าสูตรเลยนะคะ โดยการหา m เนาะแล้วก็หา n นะคะ ตรงนี้ก็คือจะเป็นคำตอบอ่ะหา m ก่อนนะคะ m หาได้อย่างไรนะคะ เราก็ดูเลยว่าเลขอะไรบ้างล่ะที่บวกกันแล้วได้สี่คูณกันแล้วได้สามนะคะ หาเลขเลย อะไรที่บวกกันได้สี่คูณกันได้สามอะไรคะบวกกันได้สี่คูณกันได้สามอ่ะ ก็น่าจะเป็นสาม กับหนึ่งถูกไหมเนาะสามกับหนึ่งเนี่ยถ้ามาบวกกันก็จะได้สี่แต่ถ้ามาคูณกันก็จะได้สามนะคะเนาะเพราะฉะนั้นข้อนี้นะคะคำตอบก็จะเป็นรูทสามบวกด้วยรูทหนึ่งเนาะหรือเขียนอีกแบบหนึ่งก็คือจะเป็นรูทสามบวกหนึ่งนะคะเพราะว่ารูทหนึ่งเนี่ยมันจะมีค่าเท่ากับหนึ่งเนาะเขาจะไม่นิยมเขียนหนึ่งให้มันติดรูทแบบนี้นะคะโอเคอันนี้ค่อนข้างที่จะง่ายเนาะอ่ะเราลองมาดูโจทย์ที่ตัวรูทที่ ซ้อนเข้าไปในรูทเนี่ยมันไม่มีสองด้านหน้านะคะก็คือในตัวเนี้ยยังไม่ได้ถูกถอดออกมาเลยเนาะเราจะทำอย่างไรอ่ะในเมื่อมันไม่ตามสูตรละนะคะมันไม่มีสองแบบนี้เราก็ต้องทำให้ตัวเนี้ยมันมีสองออกมาด้านนอกนะคะซึ่งวิธีทำให้มันมีสองออกมาเนี่ยเราก็มาถอดตรงรูทสี่สิบตรงนี้นะคะมาถอดเลยการถอดก็คือเราจะใช้วิธีการหารนะคะใช้วิธีการหารอ่ะอันนี้ก็ใช้สองใช่ไหมคะสองหารสี่สิบก็ได้ยี่สิบเอาสองหารไปเรื่อยๆอะค่ะสองหารยี่สิบก็ได้สิบอ่ะ สองหารสิบก็ได้ห้าใช่ไหมคะอ่ะสิ้นสุดแค่นี้เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวที่เราสามารถจะถอดออกมาได้นะคะก็คือจะต้องเป็นเลขที่เหมือนกันสองตัวใช่ไหมเราก็สามารถถอดสองตรงนี้ออกมาได้นะคะให้ออกมาด้านหน้าตรงนี้หนึ่งตัวเนาะจากรูปตรงนี้ก็จะเขียนได้เป็นเจ็ดลบนะคะถอดสองออกมาได้หนึ่งตัวนะคะแล้วด้านในก็จะเหลือสองคูณห้าใช่ไหมสองคูณห้าก็จะเป็นสิบเนาะสองห้าสองสิบนะตรงนี้ไม่งงนะคะอ่ะ คราวนี้เราก็ได้หน้าตานะคะหน้าตาเหมือนสูตรละนะคะเราก็มาทำเลยนะคะเข้าสูตรกันเลยนะคะหาเลขนะคะอะไรที่บวกกันแล้วได้เจ็ดคูณกันแล้วได้สิบนะคะบวกกันได้เจ็ดคูณกันได้สิบอะไรคะ ห้ากับ สองถูกไหมห้ากับสองเนาะถ้านำห้ามาบวกกับสองก็จะได้เจ็ดนะคะมานำห้ามาคูณกับสองก็จะได้สิบนะคะอืม แล้วก็ใส่รูทนะคะ ใส่รูทให้มันก็จะเป็น รูทห้ากับรูทสองแต่คราวนี้เครื่องหมายตรงกลางนะคะ ในสูตรเนี่ยก็คือตรงนี้เป็นบวก เครื่องหมายตรงนี้ก็จะเป็นบวกถูกไหมแต่อันนี้เป็นลบนะคะ เครื่องหมายตรงนี้เป็นลบ เพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องใส่เครื่องหมาย ลบนะคะ ใส่เครื่องหมายลบอ่ะคราวนี้ถ้ามีคำถามว่าเอ๊ะถ้าอย่างนี้เราเขียนเอารูทสองเนี่ยมาไว้ด้านหน้ารูทห้าได้ไหมคะอ่ะ ถามถามว่าสามารถเขียนแบบนี้ได้ไหมคะ ได้ไหม ได้ไหมคะอืม ถ้ามันเป็นเครื่องหมายลบเนี่ยไม่สามารถเขียนแบบนี้ได้เนาะเพราะว่าถ้าเราเขียนแบบนี้คำตอบที่มันออกมาเนี่ยมันจะติดลบใช่ไหมคะซึ่งถ้ามันเป็นรูทเนี่ยเวลาถอดออกมาเนี่ยคำตอบมันจะไม่สามารถติดรูทได้ ไม่สามารถติดลบได้นะคะเพราะฉะนั้นถ้าเราเจอเครื่องหมายเป็นลบแบบนี้นะคะเราจะต้องให้เอาตัวเลขที่มีค่ามากเนี่ยไว้หน้าเสมอแล้วก็ตัวเลขที่มีค่าน้อยเนี่ยไว้หลังนะคะแต่ถ้ามันเป็นเครื่องหมายบวกอ่ะถ้ามันเป็นเครื่องหมายบวกแบบนี้นะคะเราจะสามารถเราจะเขียนแบบนี้ก็ได้นะหนึ่งบวกรูทสามแบบนี้ก็ได้เพราะอะไรเพราะว่ามันมีค่าเท่ากันเนาะ ตรงเนี้ยไม่ว่าจะเป็นรูทสามบวกหนึ่งหรือว่าหนึ่งบวกรูทสามตรงเนี้ยมันมีค่าเท่ากันแต่ตรงเนี้ยระหว่างรูทห้าบวกอ่ารูทห้าลบรูทสองกับรูทสองลบรูทห้าเนี่ยอันนี้ค่ามันไม่เท่ากันนะคะค่ามันไม่เท่ากันเพราะฉะนั้นถ้าเราเจอเครื่องหมายลบให้เราเอาตัวมากไว้ด้านหน้าและเอาตัวน้อยไว้ด้านหลังนะคะ โอเคตรงนี้เข้าใจนะอ่ะเราเรามาดูโจทย์กันอีกหนึ่งข้อนะคะโจทย์ข้อนี้นะคะก็คือมันไม่สามารถถอดรูทที่ ซ้อนเข้าไปในรูทได้นะคะก็คือเราไม่สามารถถอดรูทห้าได้ใช่ไหมแล้วคราวนี้เราจะให้เป็นไปอย่าง สูตรได้อย่างไรนะคะถ้ามันไม่มีสองแบบนี้นะคะเราก็เติมสองให้โจทย์นะคะวิธีเติมสองให้โจทย์ก็คือทำอย่างไรคะ จะให้โจทย์มันมีสองเนี่ยต้องทำไงคะเราก็นำอะไรมาคูณกันอ่ะนำรูทสองนะคะนำรูทสองมาคูณทั้งเศษและส่วนนะคะนำรูทสองมาคูณในในรูทตรงนี้เลยนะถ้านำพอนำรูทสองมาคูณปุ๊บนะคะเวลาคูณเศษก็ต้องคูณส่วนด้วยนะเพื่อที่จะให้ค่าเนี่ยมันเท่าเดิมเนาะก็จะกลายเป็นเท่าไหร่คะ อ่ะจะเป็นเท่าไหร่คะสองสามก็เป็นหกใช่ไหมบวกตรงนี้เหมือนมันมีหนึ่งเนาะเอาสองมาคูณตรงนี้ก็กลายเป็นสองอ่ะแล้วก็รูทห้า ตรงนี้นะคะอย่าลืมด้วยส่วนด้วยรูทสองเหมือนเดิมนะคะส่วนด้วยรูทสองอ่ะคราวนี้เห็นไหมคะด้านตัว เศษนะคะตัวเศษมันจะมีค่าเท่ากับตัวสูตรตรงนี้แล้วเห็นไหมคะเพราะฉะนั้นเราก็เข้าสูตรได้เลยนะคะหาเลขอะไรก็ได้ที่บวกกันได้หก เนาะแล้วก็คูณกันได้ห้านะคะบวกกันได้หกคูณกันได้ห้าอะไรคะ ห้ากับหนึ่งถูกไหมอ่ะห้ากับหนึ่งเนาะห้ากับหนึ่งซึ่งบวกกันแล้วจะได้หกคูณกันแล้วจะได้ห้าถูกไหมคะห้ากับหนึ่ง นะคะอ่ะเราก็ใส่รูทไปก็จะเป็นรูทห้ากับบวกหนึ่งเนาะอย่าลืมว่ามันต้องส่วนทั้งหมดรูทสองด้วยนะคะอ่ะ นะ อันนี้ก็คือคำตอบเนาะ แต่คณิตศาสตร์เนี่ยเขาจะไม่นิยมให้ตัวส่วนเนี่ยมันติดรูทนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องกำจัดรูทของตัวส่วนออกไป จะกำจัดอย่างไรนะคะ เราก็เหมือนเดิมเลยนะคะนำรูทสองมาคูณทั้งเศษและส่วนแบบนี้ อ่ะพอคูณทั้งเศษและส่วนแบบนี้คำตอบออกมานะคะ ตัวส่วนเนี่ยนะคะ เมื่ออ่ารูทสองคูณรูทสองเนี่ยเวลาคูณกันก็จะได้เป็นรูทสี่ใช่ไหมพอถอดรูทออกมารูทสี่ก็จะกลายเป็นสองถูกไหมคะอ่ามาดูตัวเศษกันบ้างนะคะ ก็นำรูทสองมาคูณห้านำรูทสองมาคูณหนึ่งเนาะรูทสองคูณห้าก็จะเป็นรูทสิบถูกไหมรูทสิบนะคะ บวกด้วยรูทสองคูณหนึ่งก็เป็นรูทสองนะคะ เป็นไงคะ ได้คำตอบแล้วก็จะเป็นรูทสิบบวกรูทสองส่วนด้วยสองนะคะ คราวนี้ตัวส่วนเนี่ยมันก็จะไม่ติดรูทแล้วเนาะนะคะ เป็นไงคะ ในเรื่องของการทำโจทย์รูทซ้อนรูทนะคะ ไม่ยากเลยเนาะค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่รับฟังจนจบคลิปค่ะ บ๊ายบาย